ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ยให้ถอยกลับไปเหรอโอเค อะไรวะนั่นน่ะ
โอ้พระเจ้า
ฮะ เออดูเวลาสนุกแล้วสิ ฮันแน่ขาสวยแล้วนะฉันขอเบอร์เธอหน่อยได้ไหมหรือเปล่า กูเป็นผู้ชายต่างหาก ตำรวจอีกคนเออนี่มันอันตรายเท่านี้เลยผมหมายความว่าตอนนี้ผมไม่อยากจะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อีกผมจะกินเพื่อคลายเครียด แกเป็นอะไรหรือเปล่าโอเคผมสบายดีเออโอเคไม่เป็นไรโอ้โห ชิบหายแล้ว บ้านของแมวแทงแคทร้อน โอ้ยโอ้ยเบียร์ไฟไปไหนคือกินโอ้พระเจ้าช่วย โอ้พระเจ้า โอ้ยอย่าลืมตั้งนานแล้วกูโอ้ยอะไรเคยโทรมาเนี่ย โอ้ยโอ้ย เออเฮ้ยขอโทษนะแต่ตอนนี้กูยุ่งอยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ยนายบ้านนายอยู่ถนนหมายเลขแปดสองเก้าหนึ่งใช่ไหม
โอ้ใช่แล้วถูกต้องแล้ว
โอเคขอบคุณมากขอบใจ
โอ้ เออเดี๋ยวมันไม่ไงวะ กูลองกดเข้าไป เอออืมอะไรวะนะ กูลองดูนิดหน่อย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ มึงทำอะไรกับบ้านกูเนี่ย
เฮ้สเก้คุณเป็นไงบ้างสบายหรือเปล่าตอนอยู่บ้านคุณเจออะไรที่แปลกๆที่ประตูลงรถของฉันบ้างไหมและฉันอะไรก็ตามที่ฉันให้ฉันเริ่มกลับมาเปลี่ยนหมายถึงร่างกายของฉันมีอาการกระตุกกระตุกอยู่หลายครั้ง
แต่มึงทำบ้านกูพังนะรู้เปล่าฮะ โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยเครื่องตัดหญ้าไร้สาของฉัน
โอ้ย ถ้าสิ่งนี้สิ่งส่งกระทบต่อเราทุกคนมันก็หมายความว่าโฮก็มีส่วนร่วมกับเราด้วยเพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องกับมันเอาละส่งกุญแจรถมาให้ฉัน
ฮะกูไม่ไปไหนทางนั้นจนกว่ามึงจะสร้างโรงรถของกูให้เสร็จเรียบร้อยเข้าใจหรือเปล่า โอเคบริษัทของ PONOS โอเคเราต้องรู้ว่าโฟนอสเป็นพลตอนนี้เราต้องสุภาพกับผู้ชายคนนั้นเถอะบอกปัญหากับเขาแล้วหวังว่าเราจะ
โอ้เฮ้ยขอโทษทีตอนนี้โพนอสยุ่งมากและคุณมีเพื่อรับตั๋วรอจากรอคิวจากนี้คุณต้องรอเท่านั้น
อ่าเพื่อนโอเคขอโทษอ่าอย่างสุดซึ้งฉันเปิดตาเขามันบังเอิญว่าฉันมีตั๋ว
ฮะคุณหมายความว่าไงกัน
วี ไอพี พอดอนโอ้คนเป็นยังไงบ้างเพื่อนของคุณสบายดีหรือเปล่าโอ้พระเจ้า
ดีเลยฉันเห็นอะไรจากพวกคุณสามคนฉันเลยกำลัง
เออกูกำลังตอบคำถามมึงอยู่เข้าใจไหม
ฉันอยู่เออรู้หรือเปล่าตั้งแต่แมวขี้เหม็นชื่อเอออะไรวะเออเข้ามามีข้อผิดพลาดและเขาบกพร่องมาใหม่เซิร์ฟเวอร์ก็เลยมีปัญหาของฉันฉันเลยจ้างแมวสองสามตัวจากทีมเลก้ารอก่อนพวกเขากำลังไม่ใช่แค่พวกเขากำลังเก็บขยะเมื่อไม่กี่วันก่อนพวกเขามีเออ
ด้วยรักและอาลัย